สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็น random นะคะ ไม่ต้องเลือกกองการ์ดในหัวข้อที่ว่าภายใน 6 เดือนนี้จะมีใครเข้ามาจีบคุณไหม ค่ะการดูดวงนี้เป็นการดูโดยรวมไม่เฉพาะเจาะจงดวงของคนใดคนหนึ่ง ไม่สามารถนำการดูดวงนี้ไปใช้ตัดสินใจใดๆได้นะคะ ดูเพื่อความบันเทิง ค่ะไพ่ได้ถูกเปิดไว้แล้วนะคะ คลิปนี้จะสั้นซะหน่อยนะคะ เป็นแบบเปิดไว้แล้วนะคะค่ะภายใน 6 เดือนนี้นะคะ จะมีใครเข้ามาจีบคุณไหมนะคะ ค่ะการดูดวงเป็นการดูโดยรวมนะคะ ดูเพื่อความบันเทิงนะคะ ไม่จริงจังและซีเรียสนะคะ ภายใน 6 เดือนนี้นะคะ จะมีคนเข้ามาจีบคุณนะคะ คนคนนี้นะคะ เป็นคนที่เก่งนะคะ มีความรู้ความสามารถนะคะ มีความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ 6 ไม้นะคะ อาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการได้นะคะ เป็นหัวหน้างานได้หรือว่าระดับผู้บริหารได้นะคะ เขาอยากจะขอโอกาสกับคุณหรือว่าจะมามอบสิ่งดีๆให้กับคุณนะคะ 1 เหรียญนะคะ เขาอยากจะเริ่มต้นความสัมพันธ์ครั้งนี้ใหม่กับคุณนะคะ เขาอยากจะพุ่งมาหาคุณเลยนะคะ อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ 8 ไม้นะคะ มีความใจร้อนเหมือนกันนะคะ เขาอยากจะใส่ความพยายามกับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ 3 ไม้เนี่ยใช้ความพยายามในการปีนบันไดนะคะ เขาอยากจะใส่ความพยายามในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ เขาคนนี้อาจจะแอบมองคุณนานแล้วนะคะ ก่อนที่เขาจะคิดจีบคุณนะคะ อาจจะคิดอยู่นานนะคะ ใช้เวลาค่อนข้างนาน แอบมองแอบส่องคุณนะคะ ก่อนหน้านี้เขาอาจจะแบ่งได้2กรณีนะคะ อาจจะแบ่งได้2กรณีนะคะ กรณีที่1อาจจะเป็นคนเก่าก็ได้นะคะ คนที่เขาเคยมีประเด็นกับคุณนะคะ กับกรณีที่2นะคะ เขาอาจจะเป็นคนใหม่เลยนะคะ แต่ว่า เขาอาจจะรู้สึกว่าเขาอาจจะประมาทก็ได้นะคะ เมื่อเห็นคุณนะคะ เขาอาจจะคิดว่าคุณอาจจะไม่เลือกเขาก็ได้นะคะ รู้สึกประมาทในตัวเองนะคะ ก็เลยยังไม่กล้าที่จะเข้าหาคุณนะคะ แต่เหมือนตอนนี้นะคะ เขาคิดว่าคุณอาจจะทำให้เขาฝันได้นะคะ มีการฝันถึงกันหรือฝันถึงคุณบ่อยๆได้นะคะ เขาเลยคิดว่าเขาจะต้องทำอะไรสักอย่างแล้วนะคะ ในความสัมพันธ์อยากมีการเปลี่ยนแปลง เขาเลยคิดว่าเขาจะต้องทำอะไรสักอย่างนะคะ ในความสัมพันธ์อยากมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ เขา เนี่ยค่ะอาจจะรอคุณนานแล้วมีความมั่นคงกับคุณนะคะเขาอาจจะเป็นคนที่มีฐานะทางการเงินที่ดีนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่ละเอียดอ่อนนะคะมีความอ่อนไหวเซนซิทีฟได้นะคะหรือเขาอาจจะแอบคิดถึงคุณอยู่บ่อยๆ ค่ะมาดูไพ่อยากบอกอะไรนะคะ พิเศษสัมผัสได้ระหว่างประเทศ เขาอาจจะทำงานเกี่ยวกับต่างประเทศได้นะคะ เขาอาจจะทำงานเกี่ยวกับต่างชาติส่งออกได้นะคะหรือว่าเกี่ยวกับ ทางน้ำได้นะคะลงเรืออะไรประมาณนี้ได้หรืออาจจะเกี่ยวกับโซเชียลนะคะอาจจะสื่อออนไลน์ต่างๆได้นะ เขาและคุณอาจจะมีเซนส์มีลางสังหรณ์นะคะหรือสัมผัสถึงกันได้รู้สึกถึงกันได้ เขาอาจจะเป็นคนที่ ชอบทำบุญนะคะ มีจิตศรัทธาในพระพุทธศาสนาได้นะคะ ค่ะมาดูนะคะ ดีกว่าเดิมเด่น ธาตุไฟสมบูรณ์เขาอาจจะเป็นคนที่มีกำลังใจมีพลังนะคะในตัวเองนะคะทำอะไรก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะคะมีความโดดเด่นนะคะถ้าเขาเป็น หญิงนะคะเขาก็จะดูแลตัวเองดีนะคะเป็นชายก็จะดูสง่างาม ดูโดดเด่น เป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะดูโดดเด่น เขาคนนี้นะคะถ้าที่อย่างที่ได้อ่านไปนะคะถ้าแบ่งได้2กรณีถ้าเป็นคนเก่าเนี่ยเขาจะกลับมาในเวอร์ชั่นใหม่นะคะเป็นเวอร์ชั่นที่ดีกว่าเดิมนะคะเป็นผีเสื้อที่ออกจากดักแด้แล้วนะคะดีกว่าเดิมเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อคุณนะคะแต่ถ้าเกิดเป็นอีกกรณีหนึ่งคือคนเก่านะคะ เขาคนนี้นะคะก็จะเป็นคนที่ดีนะคะ ดีกว่าความสัมพันธ์ในอดีตระหว่างคุณหรือว่าในความสัมพันธ์เก่าๆที่คุณผ่านมานะคะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้เขาจะทำให้คุณมีความสุขนะคะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะคนใหม่คนนี้นะคะจะทำให้คุณมีความสุขนะคะ ค่ะขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมนะคะหากใครเพิ่งผ่านมาฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ